เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายฟ้าหลังฝน เราก็มีการกวาดน้ำออกจากมหาวิหารเพราะว่าเรายังไม่มีหลังคา เมื่อไม่มีหลังคาฝนตกลงมาเราก่อผนังแล้วน้ำก็จะเยอะเลยนะ เรียกว่าฟ้าหลังฝนนะ ทำงานทำการกันอยู่ณเวลานี้นะ ทาง พรณรงค์ทาง วินัยนะ ก็ทำซุ้มบัวตรงนี้ บนหน้าต่างนะสูงขึ้นไปจาก พื้นก็ประมาณสัก เจ็ดเมตรแปดเมตรขออภัยนะ นี่ก็ใกล้จะได้เทแล้วนะ พ่อประสิทธิ์ก็เตรียมปูนเตรียม ทรายที่จะเท ทับหลังตรงนี้แล้วนะพ่อประสิทธิ์แม่ลิ้นทองหลานแป้งน้อมน้อมมาครบกันทั้งบ้าน แม่ชีสันตกายา แล้วก็ ช่างวุฒิ ศรีไพรบุญไทยสงฆ์ก็มาและตุ๊กติ๊กประดิษฐ์เอ็มป้อสมัยเพชรสูงเนิน ก็ทำแบบรัดตรงนี้นะ ช่างวุฒิก็ยงบ ติ๊กนะติ๊กก็กำลังรัดรัดแบบอยู่ ก็งานการของเราก็ ก็ได้เยอะอยู่วันนี้นะ ส่วนช่างชอบ เม่น หน่อยภรรยาชอบก็ ทำแบบอีกตัวหนึ่งถัดไป ส่วนพวกกวาดพวกปัดตรงนี้ก็ปัดก็กวาด ตามภาพนี้แหละนะ เพราะว่าน้ำมันขังอยู่งี้นะ ฝนตกมาก็ถือว่าแรงทีเดียว เราเตรียมการที่จะเทปูนตรงบริเวณนี้แล้วนะ และแบบตรงนี้ก็น่าจะพร้อมแล้วแล้วด้วยนะ และแบบตัวสูง